สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยอันมื้อนี้ข่อยพามาอันช้อปปิ้งมาซื้อของมาซื้อหมูซื้อเนื้อเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิเข้าร้านเนื้อค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะเฮาสิซื้ออีหยังกันแน่เนาะอัน อยากได้เนื้อเด้ออยากได้เนื้อเอาไปเฮ็ดสเต็กเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ ต้องการสเต็กนี่เขาก็มีราคาบอกนะคะเนื้อย่างดีเนาะสิแพงจักหน่อยเนาะ200เท่าใดนี่265เหรียญ อันเป็นเงิน Denmark เนาะค่ะ แล้วก็ ทางนี้ก็แม่นนี่มีหลายอย่างอันนี้มีติดกระดูกพร้อมเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งนำเด้ออันบ่ทันได้ให้เห็นหน้าเด้อค่ะบ่ทันเป็นทางการอันนี้ก็สิเป็นพวกแกะพวก แกะลอกค่ะนี่ อารามมันคือนะคะนี่เห็นบ่แล้วก็สิมีพวกเนื้อบดเนื้อหยังพร้อมเนาะค่ะ อันนี้เป็นซี่โครงของเขานะคะ ถ้าพูดก็มีหอยออนต้นนะคะ นี่คือร้านของเจ้าของขายเนื้อนี่ชื่อของเขาด้วยค่ะพี่น้อง มาทั้งที่ก็สิมีพวก แต่มีไก่มีกระเพาะ มีกระเพาะอหย่างกระเพาะเป็ด มีไก่เนาะค่ะ หลายอย่างโพดมื้อนี้ก็สิเข้ามาซื้อของหลายๆอย่างอันนี้ก็พวกกุ้งนะคะ พวกกุ้งสดตีแข็งนะคะอยู่ที่อยู่ในช่องฟรีซอันนี้ก็ปลาแซลมอนนะคะ อันทั้งนี้ก็เป็นปลานิ่นค่ะปลานิ่นบ้านเฮากับพี่น้อง อันทั้งนี้ก็ไก่แข็ง เห็นบ่ค่ะ เอาไปที่นี่เขาสิพาไปซื้อเนื้อเด้อทั้งนี้ก็ของแข็งทั้งนั้นแหละเต็มเลยค่ะมีทุกอย่างเนาะค่ะ หาอยู่หากิน ในประเทศ Denmark เด้อค่ะ อันไปที่นี่เขาก็สิมาซื้อ นี่เนาะ Jeg vil gerne have den der oksekød der.
Hvilken?
1 kilo.
Hvorfor Alibaba steaks?
Ja.
Ja. Skal det være bæver?
Ikke så tyk, vel? Om du sneser. คลิปนี้ก็สิเอาสั้นๆนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิเอาสั้นๆนะค่ะ
Skal det ikke her?
ตกลง คลิปนี้ก็เอาสั้นๆเนาะอันขอสวัสดีพี่น้อง จาก SL Lifestyle in Denmark นะคะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ